มาแล้วครับผมกับยานพาหนะคันแรกนะครับที่จะมาในอัปเดตใหญ่ครั้งต่อไปนะครับประเดิมกับรถถังอเมริกานะครับนั่นก็คือ ที หนึ่ง อี หนึ่ง นะครับวงเล็บ เก้าสิบมิลลิเมตรเป็นเวอร์ชันอัปเกรดนะครับอัปเกรดปืนนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาอ่านรายละเอียดตัวรถถังคันนี้กันหน่อยนะครับวันนี้นะครับเราจะพามาดู ที หนึ่ง อี หนึ่ง เก้าสิบมิลลิเมตรนะครับซึ่งเป็นตัวรถที่ดัดแปลงนะครับโดยการติดตั้งปืน เก้าสิบมิลลิเมตรลงไปนะครับผมแต่ตัว ที หนึ่ง อี หนึ่ง นี้นะครับก็ติดตั้งปืนใหม่นะครับก็จะเข้ามาเป็นรถถังนะครับผมให้กับอเมริกาในเร็วๆนี้นะครับซึ่งจะมาเป็นยานพาหนะในอัปเดตใหญ่ครั้งต่อไปนะครับ ตัว ที หนึ่ง อี หนึ่ง เก้าสิบมิลลิเมตรนะครับก็จะจัดอยู่เป็นคลาส Heavy Tank นะครับของ ยู เอส เอ Rank สามนะครับคุณสมบัตินะครับก็จะติดตั้งปืน เก้าสิบมิลลิเมตรนะครับเป็นปืน ที เจ็ด นะครับผมก็ปืนอเมริกาที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับ เก้าสิบมิลลิเมตรกระบอกนี้นะครับซึ่งของเดิมเขาจะใช้ตัวปืน เจ็ดสิบหกมิลลิเมตรนะครับและเนื่องด้วยการเปลี่ยนปืนนะครับก็ทำให้มีกระสุนที่ใช้งานหลากหลายขึ้นก็จะมี เอ็ม เจ็ดสิบเจ็ด เอ็ม เจ็ดสิบเอ็ด นะครับแล้วก็ Default เริ่มต้นก็จะเป็น เอ็ม แปดสิบสอง เอ็ม สามหนึ่งสาม นะครับตอนสต็อกมีความสามารถในการอยู่รอดแต่ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนะก็นะฮะ ก็ ที หนึ่ง อี หนึ่ง นะครับอัปเกรดปืนแต่ไม่ได้อัปเกรดเกราะอะไรนะครับก็ ยิงได้ง่ายอยู่ดีนะครับตัวรถความคล่องตัวโดยเฉลี่ยนะครับความเร็วในการเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังเท่ากันนะครับตัวตัวเวอร์ชันตัวที่เป็น ที หนึ่ง นะครับเขาจะมี transmission ที่ค่อนข้างดีนะครับทำให้ความเร็วในการเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังเนี่ยเท่ากันหมดเลยนะครับผม แต่ตัวนี้นะครับจะไม่มี stabilizer นะครับพบกับ ที หนึ่ง อี หนึ่ง เก้าสิบมิลลิเมตรนะครับ ที หนึ่ง อี หนึ่ง เก้าสิบมิลลิเมตรนะครับเป็นตัวรถถังหนักรุ่นพิเศษนะครับที่ดัดแปลงมาจาก ที หนึ่ง อี หนึ่ง ที่ เรามีอยู่แล้วในสายวิจัยนะครับไปก่อนหน้านี้นะครับผมซึ่งคุณอาจจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับโดยเป็นรุ่นที่ปรับปรุงนะครับโดยตรงจากรุ่นมาตรฐานของ ที หนึ่ง อี หนึ่ง นะครับ โดยรถถังหนักรุ่นทดลองของอเมริการุ่นนี้นะครับติดตั้งปืนใหม่นะครับที่ทรงพลังยิ่งกว่านะครับทำให้กลายเป็นรถถังขนาดใหญ่ในสมรภูมินะครับผมหากคุณเคยมีประสบการณ์นะครับกับการเล่นรถถังหนักอย่าง เอ็ม หก เอ หนึ่ง และ ที หนึ่ง อี หนึ่ง ในเกมอยู่แล้วนะครับคุณก็จะพบกับความคล้ายคลึงกันมันก็แน่นอนอยู่แล้วนะคันตั้งแต่ เอ็ม หก เอ หนึ่ง หรือจะเป็น ที หนึ่ง อี หนึ่ง รุ่นก่อนหน้านี้นะครับก็ทุกอย่างจะคล้ายๆกันนะครับตัว เอ็ม หก เอ หนึ่ง เนี่ยก็จะเป็นรุ่น ด้อยสุดนะครับผมตัว เอ็ม หก เอ หนึ่ง เนี่ยจะมีความเร็วที่ไม่ได้ดีมากนักนะครับแล้วก็เกราะที่ไม่ได้อะไรมากมายนะครับแล้วก็อัปเกรดมาเป็นตัว ที หนึ่ง อี หนึ่ง นะครับผมที่มี transmission ที่ดีขึ้นนะครับความเร็วในการเดินหน้าถอยหลังที่ดีขึ้นนะครับผมแล้วก็มีการปรับปรุงเกราะนิดหน่อยนะครับแล้วก็จะเป็น ที หนึ่ง อี หนึ่ง เก้าสิบมิลลิเมตรคันนี้นะครับก็ทุกอย่างเหมือนเดิมแบบ ที หนึ่ง อี หนึ่ง เปลี่ยนแค่ปืนนะครับเป็นปืน เก้าสิบมิลลิเมตรนั่นเองก็คันนี้นะครับสืบทอดคุณสมบัติ พื้นฐานนะครับของ ที หนึ่ง อี หนึ่ง โดยมีตัวถังระบบการสั่นสะเทือนนะครับผมโครงสร้างของเกราะนะครับผมและก็เครื่องยนต์แล้วก็พวกระบบส่งกำลังต่างๆนะครับก็มากันทั้งยวงนั่นแหละนะครับ รถถังรุ่นนี้นะครับจึงผสมผสานความอยู่รอดในการใช้งานได้จริงและความคล่องตัวที่เหมาะสมนะครับผมแต่ก็ต้องแลกมาด้วยกับรูปร่างนะครับที่มันค่อนข้างใหญ่นะครับโปรไฟล์ที่ค่อนข้างสูงมองเห็นได้ง่ายนี่ฮะตัวรถค่อนข้างใหญ่นะครับคุณดูก้นเขาดิ ก็ ใส่ Transmission มาใหม่นะครับ มันก็ทำให้ตัวรถที่มีมันคือตัว เอ็ม หก เอ หนึ่ง มันก็ใหญ่อยู่แล้วนะแล้วก็พอมันเป็นรุ่นนี้ก็ใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับผมแถมติดปืน เก้าสิบมิลลิเมตรเข้ามาด้วยยิ่งใหญ่ไปใหญ่เลยความแตกต่างที่สำคัญที่สุดนั่นก็คืออาวุธหลักของ T หนึ่ง อี หนึ่ง นะครับแม้จะดูไม่เหมือนกันมากนักนะครับกับปืนแต่ T หนึ่ง อี หนึ่ง เนี่ยก็มีปืนที่ขนาดใหญ่นะครับผมเป็นปืน ที่เจ็ดนะครับขนาด เก้าสิบมิลลิเมตรที่ใหญ่กว่านะครับโดยปืนใหญ่ เอ็ม สาม นะครับรุ่นทดลองนี้นะครับจะถูกนำไปใช้งานในตัวรถถังของสหรัฐนะครับเช่น เอ็ม สามสิบหก นะครับแล้วก็ เอ็ม ยี่สิบหก Pushing นะครับที่เราก็จะได้เห็นกันอยู่แล้วนะครับโดยมีคุณสมบัติคล้ายๆกันนะครับโดยใช้กระสุนแบบเดียวกันนะครับจึงมีความสามารถในการเจาะเกราะที่ดีนะครับผมโดยรวมแล้วนะครับตัว T หนึ่ง อี หนึ่ง เก้าสิบมิลลิเมตรเนี่ยก็มีอำนาจในการยิงที่ดูดีขึ้นนะครับแต่ก็ต้องมารอดูกันนะว่า Battle Rating เขาเนี่ยจะเท่าไหร่ นะครับมันจะ หกจุดสาม ไหมหรือว่าอาจจะ หกจุดศูนย์ อืมหรือจะเป็น ห้าจุดเจ็ด แต่ผมว่าอาจจะอยู่ใน หกจุดศูนย์ ถึง หกจุดสาม นะ ถ้ามากไปกว่านี้ก็เป็นรถที่น่าจะเล่นได้ลำบากนะครับดูจากทรงละเพราะว่า โอเคแหละอำนาจในการยิงมันดูดีแต่เกราะมันไม่ได้ดีเลยนะครับเกราะตัวรถเขาไม่ได้ดีเลยแล้วก็ มีโปรไฟล์ที่ขนาดใหญ่นะครับเจอกระสุน เอ พี ซี บี ซี ของ King Tiger เข้าไปหรือเป็น Tiger หนึ่งธรรมดาก็ มีสิทธิ์ตายสูงในนัดเดียวเหมือนกันนะครับผม T หนึ่ง อี หนึ่ง เก้าสิบมิลลิเมตรนะครับก็กำลังจะมานะครับในสายวิจัยนะครับของอเมริกานะครับ ก็เป็นสมาชิกรายสุดท้ายของตระกูลรถถังหนักตัวรุ่นนี้แล้วนะครับผมที่จะมาพร้อมกับอัปเดตใหญ่ครั้งต่อไปนะครับของ War Thunder ในระหว่างนี้นะครับก็โปรดติดตามข่าวสารนะครับเนื่องจากเราจะเปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับอัปเดตใหญ่ครั้งต่อไปนะครับจนกว่าจะถึงเวลานั้นก็ขอให้สนุกกับการล่ารถถังนั่นเองนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับยานพาหนะคันใหม่นะครับก็ประเดิมด้วยกับรถถังอเมริกานะครับรถถังหนักตัวรุ่นสุดท้ายนะครับของตระกูล T หนึ่ง อี หนึ่ง แล้วนะครับผม ก็ คันนี้ก็ตามที่อธิบายไปนะครับ ไม่ได้แตกต่างอะไรจากตัว T หนึ่ง อี หนึ่ง ธรรมดาต่างกันที่ปืนนะครับ เปลี่ยนจากปืน เจ็ดสิบหกมิลลิเมตรเป็น เก้าสิบมิลลิเมตรนะครับ เป็นปืนเดียวกันกับตัว Pushing นะครับ เอ็ม ยี่สิบหก Pushing นั่นเองนะครับ ก็ทำให้ใช้งานกระสุนแบบประเภทเดียวกันนะครับ Rating ก็ตามที่คาดการไว้ก็อาจจะ หกจุดศูนย์ นะครับ ถ้า หกจุดสาม ผมว่ามันอาจจะสูงเกินไปอาจจะประมาณสัก หกจุดศูนย์ หรือไม่ก็อาจจะต่ำลงไปหน่อยนะครับ อาจจะเป็น ห้าจุดเจ็ด ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ คือตัวรถมันมันจะอยู่ใน rate เนี้ยประมาณนี้แหละนะครับ ถ้าสูงเกินไปกว่านี้มันก็ อาจจะค่อนข้างเล่นลำบาก หรือถ้าต่ำไปกว่านี้มันก็เป็นรถที่ตบเด็กเกินนะครับผม คือตัวรถมันใหญ่แต่ transmission เขาค่อนข้างดีต้องยอมรับเลยนะครับ คือมันเดินหน้าถอยหลังนี่ความเร็วเท่ากันเลยนะฮะ แล้วก็พอมาติดปืน เก้าสิบมิลลิเมตรที่ใช้งานใน Pushing ก็อำนาจในการยิงก็ดูดีขึ้นนะครับ แต่พอเราเปรียบเทียบกับตัวปืน เก้าสิบมิลลิเมตรที่ติดในตัวจัมโบ้ปะถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะ rate ใกล้ๆกันนะ แต่จัมโบ้มันจะถึกกว่านะครับผม แต่คร่าวๆผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้า rate สูงเกินไปก็เป็นรถที่เล่นลำบากนะครับ แต่ถ้า rate ต่ำเกินไปก็มันน่าจะขี้โกงเกินไป โอเคครับผมก็เดี๋ยวเรามารอติดตามข่าวสารกันต่อไปนะครับ ว่าจะมียานพาหนะอะไรมาอีกในอนาคตนะครับอย่างนั้นผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ